ไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง ฝนตกคักตกแน่มันบ่ออกหลายเที่ยเลย ยายกานไปเบิ่งหลายเที่ยเลย ยายหมายพาไปเบิ่งหลายเที่ยน่ะ แต่เบิ่งเด้อ ยายกานไปเบิ่งมันสิออกบ่ ป่าบรรยากาศตอนเช้าๆ จ้ะ บ้านเราบางสะพาน ป่าเห็ดเฮาพี่น้อง ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ป่าเห็ดชุ่มฉ่ำ มีบ่ล่ะพี่น้อง ก็จังเงียบแท้ หมาก็ได้ โอ้ คือบ่ออก มันเคยออก คือบ่ออก มีคนมาหาเก็บบ่นี่ ทางคนย่าง เดี๋ยวยายกานสิลงไปข้างล่าง โอ้ย เจอแล้วยายหมาย เจอแล้ว เจอแล้ว ป๊าด พี่น้อง มันออกจนบานเบิดแล้ว เอาโทรศัพท์พ่อไป
นู่น
โอ้ย ข้างในพุ่นมันเน่า อยู่โคนไม้มันบ่ เอาขามันออก นี่ ยื่นไปดิ เอาหน้ามันมาเบิ่งดีๆ ป๊าดโถ เอาใส่ตะกัน มีตะกร้าน้อยพร้อมเด้อมื้อนี้ เอาถือขึ้นไป แม่สิขึ้นบ่รอด เอา มันคือบ่ออกมาหลาย มันเขามาเก็บแล้วคือใดบ่ เฮาบ่เห็น เฮาบ่เห็นแม่พี่น้อง จังบ่เห็นเห็ด
นู่น
ดูพี่น้อง เก็บเอา
มันเสีย
เสียบ่เอา โอ้ย เปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย คือว่ามาส่องมึงให้มาส่องมึงซุมื้อ
ก็เมื่อวานไม่ได้มา
บ่มามื้อวานมื้อเดียวพี่น้อง มึงดู ดอกเห็ด โธ่ โอ้ย อีพ่ออีแม่ เก็บเอา
มันขึ้นเมื่อวาน
ขึ้นมันโดนฝนมันก็บานไว้ละ เก็บออกดีๆ อันนั้น โอ้ย มันเอาได้บ่พ่อ มันเอาบ่ได้เด้นี่แหม่ อย่าเอาไป เอาไว้เป็นเชื้อ มันเอาบ่ได้ พ่อใหญ่หมายจังได๋ ข่อยใส่พ่อใหญ่หมายคู่ปี บ่ได้เรื่องดอกใหญ่หมายนี่ มึงดู เอ้า <laughs> เดี๋ยว <laughs> ป๊าดโถ
เมื่อวานแล้วไม่ได้เอามา ก็เห็น
ตาย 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 พุ่นพี่น้อง อยู่ข้างล่างพุ่น มันเคยออกเน่าเบิด ไปเอามาให้แม่ นี่แม่ เอาได้บ่ ตั้งตะกร้าไว้ มาเบิ่งดู
ยังอ่อนอยู่
โอ้โห เอามาอีกเบิด <laughs> เอาออกมา เดี๋ยวคนเห็น เอาออกมาขยำทางนอกสิ นั่นแม่เห็ด เอาออกมา แปลว่าเขามาเก็บแล้วนี่ พ่อใหญ่หมายมาเก็บนำก้นเขา โรยไปไกลๆ โรยไป เอาบ่ได้ดอก พี่น้องเอ้ย
ไปทางนู้น โอ้ อีกสองดอก
เอา ใส่ มาเบิ่งเห็ด ข่อยสิบ่เสียพ่อใหญ่หมายเด้อปีหน้า มึงเห็ดถ่าน เห็ดอันหน้ามุมดอกนี่ <laughs> เอาดอกนั้นออกมาดูพ่อ เอาซุมนั้นออกมาเลี้ยงแม่จะตาย โอ้ย
พอแล้ว
<laughs> ปีนี้คือออกหน่อยเถอะ คือเขามาเก็บก่อน ดอกเห็ด โอ้ย เก็บบ่ถึง นี่ว่ามันกำลังสิออกพ่อนี่ นี่ เดี๋ยวมาเอาเด้อ แม่บ่เอาไป อุ้ย นี่ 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 กำลังจะออก พุ่นไปเอาดอกมันขึ้นมา นี่เลย กำลังสิออก พุ่นไปเอาดอกพุ่นมา ดอกหนึ่งบักใหญ่ มันเคิงอยู่ มา เห็ดอันหน้ามุม เห็ดอีหยังก็เขาเจ้าเอิ้น นี่พี่น้องมันหัวตาสิออกนี่ นี่ ยายกานว่ามันอัน เขาเก็บไปแล้ว มันหัวตาสิออกเด้อนี่ เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง
ไม่เอาไป
ฮะ
ไม่เอาไป
ดอกน้อยๆ สิ เอาบ่
เอาไว้ก็ได้
เอามาแหละ โอ้ย มางามแต่พี่น้องมึงดู เอาหากมันออกนำ เต็ม <laughs> ตะกร้าหน่อยเฮา หักออกไปโลด เออ เข้าไปเอา นู่นน่ะ สองดอกมันต้นนั่น
ยุง
สาม เอานี่ออก ไป
มันเสียปะเนี่ย
นั่นดอกน้อยๆ งามๆ เอาขี้ดินออก ขี้ดินบ่เอา